ช่วงนี้ก็เป็นช่วงแบบเจนนี่ fever นะคะพลอยเองก็เป็นคนหนึ่งที่เคย กดตะกร้าสั่งซื้อสินค้าของน้องเจนนี่ด้วยนะคะวันนี้ได้มาดูย้อนหลังเกี่ยวกับรายการรายการหนึ่งของพี่ของพี่หน่วงนะคะพี่หนุ่มกรรชัยวันนี้ก็เลยมาถอดบทเรียนชีวิตของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น จากดราม่าถึงยอดขายร้อยล้านเป็นยังไงเราไปดูกันค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ จุดเริ่มต้นของชีวิตและเส้นทางในวงการนะคะเจนนี่เติบโตมาในครอบครัวที่มีคุณแม่เกดเป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะก็ครอบครัวเท่าที่ได้ติดตามน้องมาเนาะเขาก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินนะคะแต่เติบโตมาเนี่ยน้องเจนนี่นี่คือทำงานมาตลอดนะคะทำงานตั้งแต่เด็ก ทำงานตั้งแต่เด็กไม่ว่าจะเป็นการ cover อ่าเพลงลงใน อ่าการ cover เพลงลงในแอปแดงนะคะด้วยความสามารถการร้องเพลงและการแต่งเพลงของน้องนะคะ จนเพลงได้หมดถ้าสดชื่นนะคะดังระเบิดเป็นไวรัลเนาะก็คือน้องก็ทำงานตั้งแต่อายุยังน้อยนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยเนาะแล้วน้องเป็นคนที่รักครอบครัวมากนะคะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆที่แบบว่ารักแม่รักครอบครัวมาก แล้วก็ รักน้องสาวมากๆเลยนะคะที่สองเนาะ ความสำเร็จที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วก็ทำให้น้องเจนนี่เนี่ยต้อง เป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะเชื่อเลยว่าเป็นเดอะแบกของครอบครัวแล้วน้องก็ยินดีที่จะเป็นเพราะว่า พลังงานของน้องเนาะเป็นคนที่มีพลังงานสวยงามแล้วก็เป็นคนที่แบบว่า คือเอาตัวเองไว้ทีหลังแต่คิดถึงคนอื่นก่อนคิดถึงแม่ก่อนคิดถึงน้องก่อนพอมามีค่ายเพลงก็จะคิดถึงทุกคนในค่ายเพลงก่อน นะคะ ก็ประเด็นดราม่าต่างๆนะคะที่เกิดขึ้น ตามข่าวที่ตามข่าวที่เคย ได้ได้ติดตามมาเนาะก็อาจจะเป็นประเด็นในเรื่องของเงินส่วนแบ่งของนักร้องร่วมวงนะคะแล้วก็ ล่าสุดเลยก็คือความขัดแย้งระหว่างคุณแม่กับเจนนี่แล้วก็สามีเกี่ยวกับเรื่องเงินเองนะคะก็คือ เจอสภาวะแบบมรสุมชีวิตอย่างหนักแต่ที่สำคัญเธอต่อสู้เธอไม่หนีนั่นเองนะคะข้อสามนะคะข้อสามนะคะ การปรับตัวและการเรียนรู้จากความล้มเหลวนะคะ น้องเจนนี่จากที่ ได้เผชิญกับปัญหามรสุมชีวิตประเด็นดราม่าต่างๆแม้กระทั่งดราม่าล่าสุดนะคะที่ มีปัญหากับคุณแม่ แล้วก็คุณแม่มีปัญหากับสามีเนาะ ก็คือน้องเขาก็ได้กลับมาเริ่มต้นทบทวนชีวิตนะคะ แล้วก็เลือกเส้นทางที่ เลือกเส้นทางใหม่ที่ใช้ความจริงใจเป็นหลักนะคะ แล้วก็หันมาใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ไลฟ์สดเพื่อเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างแฟนคลับโดยตรงนะคะ แล้วก็เขาก็ขายสินค้าของตัวเองนะคะ ซึ่งสินค้าของน้องพลอยก็อุดหนุนมาหลายตะกร้าเหมือนกัน แต่ยังไม่ได้เอามารีวิวนะคะ ก็จะมีทั้งอาหารเสริมของใช้นะคะ สินค้าชุมชนนะคะ ปรับภาพลักษณ์จากการเป็นศิลปินดราม่าสู่การเป็นอ่า คุณแม่นักสู้ชีวิตนะคะ ที่มีจุดแข็งคือพลังงานบวกและความกล้าแสดงออกออกมาสร้างยอดขายนะคะ แก่นบทเรียนของชีวิตของน้องที่พลอยถอดออกมาเนาะนะคะ ปัญหาคือบทเรียน ปัญหาคือบทเรียนยังไง ไม่มีไม่มีใครประสบความสำเร็จโดยไม่มีดราม่านะคะ ถ้าไม่ล้มก็ไม่รู้ว่าต้องเติบโตยังไงนะคะ ความจริงใจของน้องคืออาวุธนะคะ คนอาจจะไม่ซื้อเพราะถูกใจ คนอาจจะไม่ได้ซื้อเพราะสินค้า แต่คนอาจจะซื้ออุดหนุนสินค้าของน้อง เพราะว่ารักในตัวตนของน้อง แล้วก็เชื่อใจในตัวตนของน้อง ก็คือจากที่พลอยติดตามน้องมานะ ไม่ว่าใครจะว่าน้องเป็นยังไงก็แล้วแต่เนาะ แต่พลอยสัมผัสได้ว่าผู้หญิงคนเนี้ย เป็นผู้หญิงที่มี mindset ที่ดี เป็นผู้หญิงที่มีความจริงใจ เป็นผู้หญิงที่มีความตรงไปตรงมา และนี่อาจจะถูกจริตกับพลอยก็ได้ เพราะว่าพลอยก็เป็นคนตรงๆนะคะ แล้วก็ การสู้ซ้ำคือความสำเร็จก็คือเจออุปสรรคปัญหาน้องสู้ แม้ว่าจะไลฟ์สดร้องไห้ บางบางบางไลฟ์ก็เห็นน้องร้องไห้เนาะ ก็คงเหนื่อยแหละ แต่ว่าน้องเขาก็สู้ชีวิตตลอดเวลานะคะ แล้วก็สร้างแบรนด์จากตัวตน ก็คือแฟนคลับซื้อเพราะว่ารักเจนนี่ ตอนนี้เงินอยู่ที่บ้านของเจนนี่แล้วนะคะ เหล่าบรรดาดาราอินฟลูทั้งหลายก็ไปขายของกันอยู่ที่บ้านน้องเจนนี่กันนะคะ ก็ให้เป็น ผู้หญิง แห่งยุคนะคะ ผู้หญิงแห่งยุคแห่งปีนี้ที่ โอ้โห ทำปรากฏการณ์ขายของได้แบบประสบความสำเร็จถล่มทลายนะคะ จากที่พลอยติดตามน้องเจนมานะคะ ก็ช่วงแรกๆน้องเขาก็เป็นคนแรงๆเนาะ มั่นใจในตัวเอง มั่นใจในตัวเอง อาจจะมากเกินไปด้วยซ้ำนะคะ อย่างที่หลายๆสื่อหลายๆที่เขาวิพากษ์วิจารณ์มาเนาะ แต่สิ่งหนึ่งที่พลอยรู้สึกประทับใจในตัวน้องก็คือ พอน้องเริ่มมีครอบครัว เริ่มมีลูกนะคะ พลอยเห็นความ พลอยเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวของน้องก็คือ เขาเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เขาอารมณ์เย็นมากขึ้น เขามีวุฒิภาวะมากขึ้น ตรงนี้มันก็เลยทำให้พลอยได้ ได้เรียนรู้ ได้เรียนรู้ความรู้สึก หนึ่งก็คือ ลูกเป็นคนหนึ่งที่สามารถทำให้แม่มีแรงบันดาลใจที่จะเป็นคนดีมากยิ่งขึ้น พัฒนาชีวิตตัวเองดีมากยิ่งขึ้น วันนี้พลอยประทับใจน้องในเวอร์ชั่นที่น้องเป็น เพราะว่าน้องได้พัฒนาตัวเองให้เป็นผู้หญิงที่มีวุฒิภาวะ มีความเป็นผู้นำ มีความเป็นนักสู้ และมีความจริงใจ และที่สำคัญน้องเป็นคนที่กตัญญูมากนะ ที่กตัญญูต่อพ่อแม่นะคะ จะประสบความสำเร็จ อันนี้ก็เห็นเป็นตัวอย่างที่ดีอีกหนึ่งตัวอย่างที่ทุกคนสามารถนำไปเรียนรู้และเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเองได้นะคะ